กับสวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ มื้อนี้บ่าวแต้มพารวย ก็ได้มาติดตามตัวเลขกับคุณแม่บัวสอนครับ คุณแม่บัวสอนนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งครับ ที่ฝันแม่นครับถืกมาแล้วสามงวดซ้อนครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแต้มก็เลยได้มาติดตามตัวเลขกับคุณแม่บัวสอน คุณแม่บัวสอนฝันว่าได้ไปหาปลากับคนตายครับงวดนี้ ส่วนตัวเลขสิเป็นตัวใดนั้น บ่าวแต้มสิพาไปถามคุณแม่บัวสอนครับ
วันนี้มาติดตามตัวเลขกับคุณยายสอนนะครับผมเนาะ
โอ้ยจั่งใดก็บ่คัก
ได้ยินจากหลานไผ่เพิ่นว่าโอ
สุกมาเด้อสุกมา
้ยเข้าสองงวดสามงวดซ้อนเพิ่นซ่อนเล่มเออเพิ่นซ่อนเล็บไว้เจ้าว่าซั่นบ่ยอมบอกคนอื่นว่าซั่นซื้อเอาผู้เดียวว่าซั่นเนาะ
สุกมาโลดสุกมาโลด อืม
อ่ะงวดนี้เดินทางมาแล้วครับ ผมกำลังเฮ็ดกับข้าวไปฝากกันครับผมซุปหน่อไม้อาหารพื้นบ้านเฮาโอ้ยหากินยากเด้อครับ ผมซุปหน่อไม้นี่เนาะ
โอ้ย
ว้ายบ่เป็นของหากินง่ายได้ซุปหน่อไม้ เอาได้ทั้งแนวกินได้ทั้งตัวเลขโชคลาภไปฝากพี่ตอนน้องนะครับผมเนาะ
เออ
สวัสดีครับ คุณยายสอนสวัสดี
โชคโชคใช่
ครับสวัสดีครับแม่สอนคร
ครับ
เออให้โชค
สวัสดีครับ
ับ
ให้ชัย
แม่สอน
คุณยาย
เด้อ
สวัสดีครับ
สอน เนาะ
ครับผม
ฝันว่าจังไดคุณยาย
โอ้ย ฝันว่า อั่น คนหาปลาอยู่เต็มทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ มันเป็นหนองอะนะ
ครับ
บัดนี้มีคนตายคนหนึ่งก็มาชวน ใน เพิ่นนั่นตายแล้ว แต่ว่าในฝันนั่นบ่
ครับ
บ่ บ่จักว่าตาย
อืม
ครับ โอ
ในฝันนั่นคือจังเฮา
้
เป็นคนนำกัน
เฮาคุยกันกับคนธรรมดานี่
เออ
อ๋อ
บัดนี้หัวงอกหัวรอนอิหยังหยังเต็มหนองอยู่สนั่นอยู่
อืม
หานำเพิ่นอยู่บ่เราว่า โอ๊ย อย่าลงหาเถาะเว้ย มันสิทับกันว่า มันเป็นหนองอะนะ
ครับ
มันเป็นหนอง อย่าเอา อย่าไปเถาะ ไปทางใหม่ ก็เลยไปหาทางใหม่ ไปกับคนตายนั่นล่ะ ไปแล้วก็บ่มีได้ บ่ได้หยัง ไปไปเถียงข้อยเพิ่นว่า
คนคนผู้เสียชีวิตไปแล้วนั่นเพิ่นชวน
เออไปเถียงเราเพิ่นว่า ไปก็ไปติก็เข้าป่าเข้าดงไป
อืม
เข้าป่าเข้าดงไป สอดออกไปจั่งไปพ้อเถียงเพิ่นบาดนี้
ครับ
ผัวเพิ่นก็นั่งอยู่เทิงเถียงเป็น เป็นเถียงโบราณนะ
อืม อ๋
โอ้เถียงโบราณ
เถียงมีเสาเถียงโบราณเพิ่น
อ
ครับ
นั่งเหลาตอกเทิงเถียงเพิ่นพู้น
ครับ
โอ้
บัดนี้ก็เลยว่า โอ้ มาอยู่นี่บ่ มาอยู่นี่ตั่วล่ะ เรามาอยู่นี่โดนแล้วเพิ่นว่า
โอ้
อืม
คือมาปลุกอยู่ในคักแท้ เราอยากได้เสียงรถเสียงเรือเพิ่น
เพิ่
โอ
ว่า
นว่า
้
โอ้ผู้เฒ่าเนาะอยากไล่เสียงรถ
อยากได้เสียงรถเสียงเรือเพิ่นว่า
โอ้
ฮ้วย คันว่าจั่งซั้นก็
เพิ่นก็อยากไล่เสียงรถเสียงเรือคือกันเนาะ
สิเมือเถาะ เมือเด้อบาดนี้ ไปหาไสก็บ่ได้ ก็เลยว่าแนวนี้
จั่งใดก็บ่ได้แล้วล่ะแนวกินมื้อนี้สิเมื่อดอกติบ่
เออเออ
แต่ว่าคุณตานั่นคุณยายสอนรู้จักเพิ่นบ่ล่ะ
จัก จักเบิดซุคน
โอ้รู้จักกันเลย คุณยายที่ไปนำกันนี่ที่ว่าตายแล้วนี่ก็รู้จักคือกัน
อืม จัก จักเบิดซุคน
อ๋อแต่ว่าเพิ่นเสียเบิดทั้งสองแล้วบ่คุณยายสอน
เสียเบิดทั้งสองล่ะ
อื ม อืม จั่งใดต่อครับบัดนี้กลับมาแล้วบัดนี้
กลับมาเมือกันเด้อเก็บเอาทั่วนั่นติล่ะเพิ่นว่า
อืม
โอ้ยเอาไว้ตำซาข้อยบ่เอาดอกก็เลยว่า
อืม
ครับ
เมื่อได้บานก็บอกเลาว่าจั่งซี้
ครับ
เราก็ยืนอยู่กะล่างจับหัวคันไดอยู่คุยอยู่
เพิ่นว่าจั่งใดต่อครับบัดนี้
เฮาก็มาเลยติบาดนี้
โอ้
มาเลย
ครับ
ก็บอกเพิ่นว่าเฮาสิเมือได้บาดนี้เมือก็เมือเท่านั้นแหล้วไปหาไสก็บ่ได้
แนมแนมบ่ได้แล้วมื้อนี้
ครับ
เออ
อืม แล้วมาฮอดแล้วว่าจั่งใดต่ออีกคุณยายสอน
ก็มาฮอดเรือนเลยจั่งซี้ก็จั่งรู้เมียบัดนี้
คันคันสิตีเป็นเลขสิตีให้
โอ้ย
เอฟ ซี เพิ่นแนวใด
คันตีเป็นเลขบ่
ครับ
มันสิบ่เป็นศูนย์หนึ่งบ่ไปกับคนตายจั่งซั้น
ศูนย์หนึ่งหรือศูนย์เก้าผู้เฒ่าเด้
เนาะ
ครับ
ศูนย์เก้านั่นล่ะ
ผู้เฒ่าเด้
ผู้เฒ่าสองคน
เออ แนวผู้เฒ่าทั้งสองคน
ผู้หนึ่งเพิ่นบ่ได้ไปนำเดะเพิ่นอยู่เทิงเถียง
ครับ
โอ้ ครับ
ไปนำกันสองคน
แล้วคุณยายมัก คุณยายสอนมักศูนย์หนึ่งอยู่บ่ส่วนตัว
ส่วนโตก็คิดว่า อั่นเอาเก้าใส่บ่เว้ย
หรือเก้าศูนย์หนึ่งจังซี่บ่
เออ
สามตัวเลย
สามตัวนี่ล่ะเก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง
เนาะ ตัว เอฟ ซี บ่มักก็จังให้เพิ่นตัดเอาเนาะมักศูนย์หนึ่งนำคุณยายสอนก็ตัดเอา
เออ เออ
หรือมักเก้าศูนย์ก็ตัดเอาเพราะว่าก็สิว่ามันเป็นหยังบ่จังคือว่าบอกให้ว่าเก้า เก้าศูนย์หนึ่งเพราะว่าผู้เฒ่าก็นำเก้าตายก็คือศูนย์ไปนำคุณยายสอนกับผู้หนึ่ง
ถ้าไปกับคนตายมันสองจ่อยเนาะ
ครับ เออ มันก็น่าจะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งจังซี่ได้ครับผมสิเป็นเก้าศูนย์ก็ได้สิเป็นศูนย์หนึ่งจังซี่ก็ได้เนาะต้องมีสามดาวเนาะ
เออ อ่า
แม่นบ่
ตัดเบิ่ง
บ่าวแต้ม
แม่นครับ
อืมอันนี้พอเที่ยงแปลให้
ตัดเลนเก้าศูนย์ ศูนย์เก้า
เนาะ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
ถ้าหมุนเอาตัดเอาเนี่ยหันก็บ่หลายคู่เด้นี่เก้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
ครับ
เก้าหนึ่งมันออกไปแล้วเราก็บ่เอาแม่นบ่ล่ะเนาะ
ก็บ่เอาครับ
เออหรือว่าท่านใดว่ามันมาได้อีกก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ
อืม
ถ้าตัดเลนเป็นเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ก็ก็ได้
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
อืม
คุณยายสอนมักตัวใดเอาเว้าให้เอฟซี
ศูนย์ศูนย์เก้าก็มักอยู่
ฟังเบิ่งแหน่ ศูนย์เก้าก็มัก
ศูนย์เก้าก็มัก
แม่น
กับกับตัวใดอีก
ศูนย์
หนึ่งนี่แหละ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง
นี่ละ
มักทั้งศูนย์เก้าทั้งศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่งนี่แหละ
เก้าศูนย์หนึ่ง
มักทั้ง
ว่าถ้าสมมุติว่าตัดเป็นศูนย์หนึ่งกับศูนย์เก้าจังซี่แหมกับหนึ่งเก้านี่คุณยายสิมักตัวใด
เอาศูนย์เก้า
เอาศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
เอาศูนย์เก้าเอาคุณยายสอนบอกเราศูนย์เก้านี่ครับผมเนาะพิจารณาเองเด้อครับผมท่านผู้ชม
เอฟซีบ่เนี่ยค่ะ
เป็นหยังต้องมาหาคุณยายสอนขนาดเพลงแนวกินอยู่กับมา
คุณเงินนี้แล้วเงินไม่ใส่
เงินนี่หยังล่ะเอาเงินเพิ่นได้เฮียโอ้ยเนาะเงินหลายครับอยู่นี่สะพัด ต้องมาหาคุณยายสอน เพราะว่าหลานเพิ่นว่าโอ้ยเขามาละสองงวดสองงวดล่ะบ่ยอมบอกผู้ใดว่าซั่นเอาผู้เดียว ฉะนั้นแล้วก็ต้องมาติดตามเนาะครับผมไปฝากพี่ตอนน้องเนาะคุณยายว่าไปกับคนเสียชีวิตไปหาปลาครับผมบ่ได้ปลาดอกครับ แต่ว่าไปนำกันกับคนเสียชีวิต คุณยายสอนเลยว่าตีว่าผู้เฒ่าก็เป็นเก้าตายก็คือศูนย์ไปผู้หนึ่งก็คือเก้าศูนย์หนึ่งแต่ว่าถ้าพอเที่ยงถามว่าถ้าตัดเหรียญเป็นเก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหรือว่าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์คุณยายสอนมักตัวใดคุณยายสอนบอกว่าศูนย์เก้าเก้าศูนย์เด้อครับผมท่านผู้ชมอ่ะ แล้วแต่ท่านจะพิจารณาเองแล้วแต่ท่านจะตัดเอาเองเนาะ
นี่เด้อครับ ตัวเลขของคุณแม่บัวสอนครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สามตัว เก้าศูนย์หนึ่ง ครับ เก้าศูนย์หนึ่ง สองตัว ศูนย์เก้า ครับ หรือว่าสิตัดเลนก็ได้เด้อครับท่านผู้ชม เก้าศูนย์ศูนย์เก้า หรือว่า ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็ได้ครับ สุดท้ายนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ